สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Vigo นะครับ Toyota Vigo 2.5E นะฮะ ดีเซลความเร็วโรงงานนะ คันนี้เป็นรถสวยนะ ครับ รอบคันสีสันสวยนะครับผม ครับ รถเดิมๆ สีก็พร้อมใช้งานนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างฮะครับผมภายในสวย นะฮะ พวงมาลัยยังสวยนะครับ ไมล์แสนกว่าโลนะฮะครับผม สภาพใหม่มากสวยนะ ภายในครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะ คัสซีสวย ครับ ใต้ท้องแห้งๆ ห้องเครื่องสวยเดิมนะ ครับ เครื่องดีนะครับฝาโปร่งแท้เดิมนะฮะ ใจสอบถามมาได้นะครับ คันนี้ ราคา เงินสด 175,000นะฮะครับผม 085-111-8250 บริการผ่อนเหมือนกันนะครับ ลองโทรสอบถามกันมานะครับ